สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Photoshop แบบของง่ายๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอน เรื่อง การทำภาพสีให้เป็นภาพขาวดำนะครับ ทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมาก่อนนะครับ ของผมตอนนี้ได้เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ ภาพสีส้มนะครับ ที่เขียนว่า Happy Halloween อันนี้เป็นภาพตัวอย่างที่ผมจะใช้ในงานนี้นะครับ ของคนอื่นก็ให้หาภาพอะไรก็ได้ครับ ที่เป็นภาพสีนะครับ ให้เปิดขึ้นมาหนึ่งภาพครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนภาพสีเป็นภาพขาวดำนะครับทำยังไง ให้เราเลื่อนเคอร์เซอร์เมาส์นะครับ มาที่ Image ครับ แล้วก็เลือกโหมดครับ หลังจาก เลือกโหมดนะครับ หลังจากนั้นมาที่ Gray Scale ครับ ลองคลิกซ้ายหนึ่งทีครับ ทีนี้มันจะขึ้นว่า Discard Color Information นะครับ ให้กดโอเคไปครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ การเปลี่ยนภาพสีเป็นภาพขาวดำนะครับ ไม่ยุ่งยากอะไรเลย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกรูปหนึ่งก็ได้ครับ ขอเป็นรูปผู้หญิงคนนี้แล้วกันครับ นี่เป็นสมมตินี่เป็นภาพเป็นตัวแทนของภาพคนนะครับ ถ้าเกิดผมอยากเปลี่ยนภาพสีเป็นภาพขาวดำทำยังไงนะครับ ให้มาที่ Image ครับเหมือนเดิม แล้วก็เลือกโหมดครับ แล้วก็มาที่ Gray Scale ครับ ทีนี้จะมาขึ้นว่า Discard Color Information นะครับ ถ้ามันเขียนว่า to convert conversation use image adjustment black and white อะไรเงี้ย ให้เรา discard ไปเลยนะครับ แต่ถ้าขึ้นอีกแบบค่อยกดโอเคไปครับ ปึ๊บ ทีเนี้ย เราก็จะได้ภาพขาวดำแล้วนะครับ ด้วยวิธีง่าย ๆนะครับ หลังจากได้ภาพขาวดำแล้วเราจะทำยังไงนะครับ เราก็เซฟอีกรอบนะครับ แต่แนะนำว่าห้ามเซฟทับไฟล์เดิมที่เป็นภาพสีนะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะต้องใช้ภาพสีภาพนั้น ในภายหลังได้ ผมแนะนำว่าให้ตั้งแยกเป็นอีกชื่อหนึ่งไปเลยดีกว่าครับ อย่างอันนี้ก็ผมจะเขียนว่า ขาวดำนะครับ อันนี้เป็นว่าขาวดำอันนี้เลือกคุณภาพผมเลือกเป็น maximum เลยนะครับ ต่อมาอันนี้ก็เหมือนกัน save as save on computer นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ พิมพ์ว่าขาวดำเหมือนกัน อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยว อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ว่าเป็นภาพขาวดำผมจะเลือกคุณภาพ ให้ดีที่สุด แล้วกดโอเคไปครับ แล้วก็เรามาดูกันนะครับว่าภาพ ของเราเมื่อกี้อยู่ไหนนี่นะครับภาพขาวดำ ภาพขาวดำที่เรา เซฟออกมานะครับเนี่ยเราก็จะได้ภาพขาวดำไว้ใช้งานนะครับง่ายๆ ส่วนภาพสีนะครับเนี่ยเราก็ผมก็ยังเห็นใช่ไหมครับวันนี้ภาพสีก็ยังอยู่ครับอันนี้ก็เป็นภาพขาวดำ วิธีที่จะทำให้ เขาเรียกอะไรล่ะ ภาพเวลาเราเซฟต้องเซฟแยกนะครับระหว่างภาพสีภาพขาวดำวิธีก็คือให้เราตั้งชื่อ ใกล้เคียงก็ได้ครับแล้วก็แต่ ข้างหลังให้เขียนว่าขาวดำนะครับหรือว่า black white ก็ได้ครับเพื่อกำกับว่าเนี่ยภาพขาวดำ เพื่อป้องกันการสับสนนะครับหรือว่าตั้งยังไงก็ได้ครับให้ ชื่อของภาพสีกับภาพขาวดำไม่เหมือนกันนะครับไม่งั้นมันจะ โปรแกรมมันจะเข้าใจว่าภาพสองภาพเนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันแล้วมันจะเซฟทับกันนะครับซึ่งมันจะเป็นผลเสียกับผู้ใช้งานครับผม โอเคครับสำหรับการเปลี่ยนภาพสีเป็นภาพขาวดำก็ ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีอะไรไม่เข้าใจก็สอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ